That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Brawl stars นั่นเองนะครับ ซึ่งก็อยู่กับ brawler ที่มีชื่อว่า ริโค นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าผมได้พลังดวงดาวมาใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือหุ่นยนต์ล่าถอยนั่นเองนะครับ ความสามารถก็คือเมื่อพลังชีวิตของริโคลดลงเหลือน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะวิ่งเร็วขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าถ้าเลือดน้อยน่ะริโคจะวิ่งเร็วนั่นเองนะ โอเค ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปกันเลยแน่นอนว่าคลิปนี้ผมจะเอา หกร้อยห้าสิบถ้วยนะ แน่นอนว่าต้องทำได้อยู่แล้วสำหรับผมนะ อ่ะ ไป เอาละครับ มา ตอนนี้ผมก็อยู่ อยู่ อ่า ในหน้าเริ่มแล้วนะ บอกเลยว่าจับมากับอีกานั่นเองนะ เฮ้ย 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 จะโดดหรือเปล่านะ แหม เก็บกล่องไว้ก่อนนะ บอกเลยช่วงแรก อืม อืม เออ ก็มาดิครับ ก็มาดิ ก็มาดิ อืม อุ้ย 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 เจ้าตัวนี้ว่ะ สเปามันเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย คิดว่าไงวะ คิดว่าต้องเอาแล้วแหละ เออ จังหวะเนี้ย คิดว่าต้องเอาแล้วล่ะครับ ต้องเอาแล้วล่ะครับ อืม อืม เอาสหายมึงก่อนละกัน เออ แตก เอาแล้ว เอาแล้วครับ เป็นไง บอกแล้วอย่าซ่ากับผม อืม นี่ไง ล่วงหมดครับ โอ้โห มันเจ้าไม่เล้าหรือ อืม อยากแตกงั้นหรือ ก็ได้ตามที่ขอเลยครับผม เอามา มา อืออืออือใจเย็นพ่อหนุ่มถอย นัดเดียวมึงหายเลยนะเว้ย <laughs> อืม นี่ไง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อืม ก็มาดิครับ อืม ล็อกขวาแล้ว เอ้ย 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 เออ จบเจ้าไม่เล้าหรือ แตกไปดีครับ อืม ไม่พูดเยอะครับ ยิงทิ้งอย่างเดียว <laughs> อืม อยู่ไหน อยู่ไหน อีกคนนึงอยู่ไหน อ้าว ไพเพอร์ โอ้โห ผมค่อนข้างเสียเปรียบนะ เจอไพเพอร์ สายฟ้าเขามีน้อยก็จริง แต่ว่าดา เอ่อ ระยะเขาไกลกว่านะ อืม ยิ่งถ้าเล่นเป็นเนี่ย โอ้โห ลำบาก อืม แล้วก็ ไอตัวนี้ก็เอายากด้วยนะ คิดว่าไงวะ คิดว่าเดี๋ยวผมจะรอให้มันเข้ามาใกล้ๆดีกว่านะ รอให้มันโดดก่อน ก่อนอื่นก็ต้องตัดกำลังครับ ตัดเลือดไปก่อนแล้วกัน เอาสวย อีกาโดดไปแล้ว เออ โอ้ ผมโดนว่ะ เออ จับเจ้าไม่เล้าหรือว่ะ เออ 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 โอ้ย เออ ผมวิ่งไวแล้วครับพี่น้อง คิดว่าไงวะ คิดว่าไงวะ โอ้โห อืม คิดว่าไงวะ โดนลุมอย่างนี้ <laughs> เอาละครับเกมที่สองนะมา โอ้เวลามันเดินปกติมันจะช้ายังไงไม่รู้อะ ริโคเป็นตัวที่เดินค่อนข้างช้าเลยนะสำหรับผมในตอนเนี้ย โอเค ผมไม่แปลกใจนะครับที่มันมีพลังดวงดาวเป็นวิ่งไวนะเพราะว่าตัวตัวของริโคเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินช้ามาก ถ้าเทียบกับ brawler ตัวอื่นนะ บอกเลยว่า ถ้าถ้าถ้าเราเล่นอีการอบที่แล้วเนี่ยแล้วมาลองเล่นริโคเนี่ยโอ้โห speed ต่างกันมาก คุณจะรู้ได้ด้วยตาตัวเองเลยนะแล้วก็รู้สึกได้เลยอย่างชัดเจนแต่ถ้าเราเล่นริโคอย่างเดียวเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะชินไปเองนะ ก็มนุษย์มันก็เป็นแบบนี้แหละ อืม โอ้ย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  พร้อมจะยิงอย่างเดียวเลยว่ะเอ้ยก็มาดิครับก็มาดิครับก็ไม่ง่ายนะครับบอกเลยก็ไม่ง่ายนะครับบอกเลยนี่ไงอืม เออ เดี๋ยวเจอปืนฉีดน้ำนี่ไงนี่ไงครับ เออไม่ง่ายนะบอกเลยเอ้ยมันเร้าหรือแท้วะทางข้างบนเนี่ยมันเร้าหรือเว้ยอยากได้ลูกปืนว่ะอืม โอ้ยด้านซ้ายมันก็ปล่อย missile รัวๆเลยเว้ยมันเล้าหรือเราจังเลยวะ คิดว่าไงวะเพื่อน คิดว่าไงวะยิงสวนเข้าไปหน่อยดิเออแหละยิงไป โอ้ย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 วิ่งไวไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ <laughs> จังหวะนี้เออสวย สวย โอ้โหแม่นเหลือเกินแม่นเหลือเกิน โอเคครับเกมที่สามนะมาอุ้ยรอบนี้กับเอลปีโม่ว่ะหูฟังแม่ง มันชอบหลุดหลุดออกจากหูอ่ะเออ <laughs> ไม่รู้เป็นไรหูฟังผมเนี่ย อ้าวอ้าวอีกาอีกาอุ้ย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 ตัวใหม่ว่ะบัสอืมบัสไรเฮีย ความยุติธรรมจะลงทันแกเองเออเออโอ้โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นมนุษย์โอ้วิ่งไหวแล้วเว้ยเป็นไงเป็นไงนี่เอาตัวรอดเฉพาะหน้าเนาะ <laughs> เป็นไง โอ้มาแล้วหรือ ไพไบรอนนะ ไบรอนมันจะเอาผมเว้ย เออ เออก็มาดิครับก็มาดิโอ้ยิงไม่ทันยิงไม่ถึงด้วยโอ้ชิบหายแล้วไงเหลือเราคนเดียว อ้าวก็มาดีเท่านั้นแหละเออมาดิมาดิ ก็เดินมาก็เจ๋งจริงอ่ะ ไอ้น้องอืมอืมตอดออกไปไล่มันออกไป อืมอืมอืม ไบรอน โอ้โหมานี่อีกแล้วทำอะไรวะนี่ไงเอาไปเรียบร้อยล่วงไปดิ เออชิบหายแล้วชิบหายแล้วโดนชิบหายแล้วโดนว้า เหลือแปดเจ็ด เฮ้ยไอ้น้อง ยังไม่แตกเว้ยเออ เออเออเออเอาแตก เป็นไงไม่ต้องเล็งก็แตกได้ อย่าซ่าอย่าซ่าที่หลังจะยิงพี่เอออือหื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 อคิดว่าไงวะอือหือคิดว่าไงวะอือหือล่วงไม่ดีเออคิดว่าไงคิดว่าไง คิดว่าเอออือหือโอ้ยโอ้ยน่าระเบิดน่าระเบิดแน่กูเออ โอ้ วิบวับสปาร์กกับลูกปืนโอ้ เรียบร้อยครับนอน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ดีกว่านะครับแม่บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโหดเลยนะสำหรับเจ้าตัวริโคเนี่ยถ้า ถ้าถ้ามันได้ยิงรัวๆนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมว่าผมแค่นี้ดีกว่านะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ See you next time.